ท้องเจ้าทองใบจ้า
ท้องเจ้าทองใบเนาะ ไปหลอด
ทองใบ
ได้จักเดือนแล้วพุ้นเนี่ย
3 เดือนกว่า 4 เดือนแล้วจ้า
ตัวนี้รับประกันท้องบ่ครับ
ประกันท้องจ้า
ตัวนี้รับประกันท้องพร้อม ท้องเจ้าทองใบ หมูทอง ความสูงแล้วเด้
สูง 130 บวกจ้า
130 บวกเนาะ จักเดือนแล้วครับ
ท้องได้ 4 เดือนแล้วจ้า
ท้องกับตัวใดครับ
อันพ่อคุ้มฝูงจ้า เพิ่นเอามาทับ
พ่อคุ้มฝูงเนาะ
แม่น แม่ถุงทอง
แม่ถุงทอง แล้วเป็นควายสายใดฮะ
สายบ้านเฮานี่แหละจ้า
บ้านเฮานี่เนาะ แต่ว่าอัตลักษณ์มาเบิดละพี่น้องเอ้ย
ตาแต้มแก้มจ้ำ
แม่
ตัวน้อยๆ ตัวผู้
ตัวน้อยเป็นตัวผู้เนาะ
จ้า
แพ็คสาม
แพ็คสามตัว อันพร้อมผสมจ้า
พร้อมผสมเนาะ แม่หยังเกาะ
แม่ถุงทอง
แม่ถุงทองนี่ความสูงเราเท่าไหร่
สูง 135
สูง 130 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถูกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เอามาพ้อกับคุณพี่หยังมื้อเนี่ย
ปานจ้า
พี่ปานเนาะ คุณพี่ปานอยู่บ้านใดครับ
อยู่บ้านหนองทุ่ม ตำบลวังหินลาด อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น
ครับ มื้อนี้สิเปิดจักโคมครับ
เปิดสามโคมจ้า
โคมเนาะ มาเบิ่งโคมแรก อันนี้แพ็คสามติ
แพ็คสามเลยจ้า
แพ็คสาม แล้วชื่อว่าจังไดครับ ตัวแรก
แม่ถุงทอง
แม่ถุงทอง แล้วเป็นควายสายใดฮะ
สายบ้านเฮานี่แหละจ้า
บ้านเฮานี่เนาะ แต่ว่าอัตลักษณ์มาเบิดละพี่น้องเอ้ย
ตาแต้มแก้มจ้ำ
ควายจังซี่เลี้ยงง่ายเด้นี่ คันคนจับเชือกแล้วอ้าปาก กำไลหน้าหลัง ครบเบิด แพ็คสามตัว
สามตัว
ตัวที่แรกนั่น ตัวแม่หรือตัว
ตัวนี้ตัวแม่จ้า
ตัวแม่
ตัวน้อยๆ ตัวผู้
ตัวน้อยเป็นตัวผู้เนาะ
จ้า
แพ็คสาม
แพ็คสามตัว
แพ็คสามนี่ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ตัวในท้องเป็นไงครับ ในท้องตัวแม่
อันพร้อมผสมจ้า
ผสมเนาะ แม่หยังเกาะ
แม่ถุงทอง
แม่ถุงทองนี่ความสูงเราเท่าไหร่
สูง 135
สูง 135 สามแม่ลูก
สามแม่ลูก
แพ็คสาม ตัวน้อยเป็นตัวผู้ แม่นาง แม่ถุงทองนี่สิเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิด 110,000 จ้า
110,000 เนาะ
จ้า ราคาต่อรองได้
ต่อรองได้คือเก่า เป็นตาเลี้ยงง่ายอยู่พี่น้อง ลูกเราขวัญดีดี ครับไปพ้อกับโคมที่สองเลยครับ มาพ้อกับโคมที่สองบาด โคมที่สองนี่เราชื่อว่าจังไดครับผม
แม่ดอกไม้จ้า
แม่ดอกไม้ ความสูงเราเด้
สูง 136 บวก
136 บวก ท้องเราเป็นจังไดครับ
ท้องเจ้าทองใบจ้า
ท้องเจ้าทองใบเนาะ
จ้า ใบมาดูนะ
ใบหลอด
ใบหลอด
ทองใบ
ได้จักเดือนแล้วพุ้นเนี่ย
3 เดือนกว่า 4 เดือนแล้วจ้า
ตัวนี้รับประกันท้องบ่ครับ
ประกันท้องจ้า
ตัวนี้รับประกันท้องพร้อม ท้องเจ้าทองใบ ไว้ไง แกรนด์แชมป์ 11 สนาม รับประกันท้องพร้อม ตัวลูกมันนี่เป็นสายใดครับ
ลูกกลม
ลูกกลมเนาะ เป็นควายผู้น้อย สูงเท่าไหร่ครับ
สูง 122 จ้า
122 ควายใหญ่ควายหนาอยู่พี่น้อง เราได้ลูกจักตัวแล้วครับ
ลูกสองในท้องจ้า
ลูกสองในท้องเนาะ
เป็นหลุมอยู่ ขนาดย่างมานี่เป็นหลุม
มื้อนี้สิเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้ 99 ราคาต่อรองได้จ้า
9,000 เนาะ
จ้า
ซื้อสองได้สาม เบอร์โทรศัพท์นะครับ
093
093
468
468
7313
7313 ครับ โทรมาต่อรองกับเรา มาเบิ่งตัวจริงได้ มาเบิ่งตัวจริงแล้วสิลดบักหลายเลยว่าซั่นเราว่า ไปพ้อกับตัวสุดท้ายบาด มาพ้อกับตัวสุดท้ายบาด ตัวสุดท้ายเนี่ยเราชื่อว่าจั่งใดครับ
แม่หมูทอง
แม่หมูทอง ความสูงแล้วเด้
สูง 130 บวกจ้า
130 บวกเนาะ เราได้ลูกจักตัวแล้วครับ
ลูกสามในท้อง
สามในท้อง ตอนนี้ท้องจักเดือนแล้วครับ
ท้องได้ 4 เดือนแล้วจ้า
ท้องกับตัวใดครับ
อันพ่อคุ้มฝูงจ้า เพิ่นเอามาทับ
พ่อคุ้มฝูงเนาะ
แม่น
แม่หยังก่อนละ แม่หมูทอง
แม่หมูทอง
แม่หมูทอง เอิกบักพร้าวเราบ่สูงปานใดดอก แต่ว่าเราอ่าง อ่างใหญ่ แม่หมูทอง แม่หมูทองนี่สิเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 75 ราคาต่อรองได้จ้า
ต่อรองได้เนาะ
จ้า
ตัวนี้รับประกันท้อง
ประกันท้องเลยจ้าตัวนี้
บ่มีตำหนิหยังดอกเนาะ
ประกันตำหนิทุกอย่างจ้า
ตำหนิ แม่หมูทอง เราฮ้อนแดด
<laughs> ร้อน
ครับ เอาขาสั้นก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ